สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีที่ปักธงชัยครับ เอฟ ซี เขาแนะนำมาครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนุ้ยครับผม
อ่า
มาจากพลกลางเมื่อวานนี้พันพันผลก็แบวน้ำผึ้งกันนู่น
อืม
ใช่พันผลก็พันดำ
รังยังใหญ่ครับพี่น้องเลยเขาเอาต้นมะขามเทศมาคูนี่ไปดูแล้วมันอาจจะมองไม่เห็นว่ามันมืดตรงนั้นก็ได้ตั้งห้าลูก รังครึ่งเดียวของรังนี่ครับ
อันนี้ยังใหญ่
รังนี่เจ้าของเขาบอกเขาขอสองร้อย
สองร้อย
แล้วก็
ก็หวานกลมเดียว
ผมหนึ่งให้ ทางนี้ให้ทางคนเห็น ว่าซูมทางไหนหน่อย อู้รังอย่างใหญ่ครับพี่น้อง อือ ด้านนู้น ซูมได้เดี๋ยวหาช่องช่องซูมครับ มา เดี๋ยวหาช่องซูมครับอย่างใหญ่เลยกุมขามปักธงชัยหมู่บ้าน
นาเค
นาแค
นาเคปักธงชัย
อ๋อเอา ครั้งแรกของผมแหละที่มาตรงนี้จะอยู่ตรงไหน <laughs> เอาเดี๋ยวจะซูมครับ อ่ะได้เวลาซูมครับพี่น้อง นู่น ยังใหญ่ครับ อ๋อ หัวหน้าไม่ใช่เล็กๆนะครับนะ แต่ก็พอได้รุ่นอยู่ครับทำให้ฟอนะ ฝนมันลงเมื่อคืนนี่แหละ พอได้รุ่นอยู่รังใหญ่ขนาดนี้นะ ถ้าเป็นเดือนที่แล้วเนาะ ว่าจะเชือกขาดอะ หนัก <laughs> เอาเดี๋ยวเจอกันทำครบ เตรียมอุปกรณ์สักครู่ ไม่ต้องไม่ต้องตีถอย
ดีด้วยเลย
ยื่นมือถึงกิ่งนี่ก็ไปได้เรื่อยๆ อ๋อเลยใครเอา
ผมนี่ลอยปีนไปแล้วผมก็กะจะเอาไม้ตอก
อ๋อ
เรือไม้วางไว้ อันนั้นแหละที่มันควร
อ๋อ เจอ
แต่โอ้กลับไปเลยว่ะ
ไปทำครบ อ่ะด้านบนครับพี่น้อง ที่ถอยแค่สองสามลูกตรงเนี้ย อืม หายซะ แข็งด้วย ดูอาการผึ้ง โอ้ยรังอย่างใหญ่ กิ่งมันต้องตีมั้ยเนาะ มีสักลูกหรือเปล่า เหมือนแต่ต้องจุดขบเลย ผึ้งมันระวังตัวยังไงไม่รู้ ฝนมันตก อ่ะจุดขบ อืม เขาเอา ใบตองมาให้ งานก็ทำคุบ กลัวจะเลี้ยวนี่แหละ <laughs> ขอบคุณครับ มันแห้งมันเปียก เขานำมามัน มันก็แห้งแล้ว เฮ้ยรังอย่างใหญ่ ต้นไม้มันลื่น เช็คอุปกรณ์ ออด ครับยังใหญ่ เฮ้ย มันมาถุงออกมา ซึ่งลื่นน้อย ใหญ่คันดื้อ อุ้ย น้ำ หมด อือ ยังใหญ่ อืมอยู่แล้วเรา เจ็ดแปดโลหรือเปล่า ประมาณอ่ะ ดูไกลๆกันเลย เบิดน้อง พี่ตาเขาโบ๊ะ ลัง เอาขอบนอกนู่นเลย อือเดือนกว่าแล้วอ่ะตั้งกล้องครับอีกสักครู่ อ่ะถุงใหม่ครับพี่น้องมึงถุงใหม่กลับมาแล้ว ถุงสองถุงสามถุงก่อน เออถุงกับเบิร์ดถุงใหม่ เกสร เกสรหนึ่งเนาะ มันดอกหางอยู่ ก็ฟังดู ก่อนเดียวไปเลย มา อืมก่อนเดียวจะใส่ได้นี่ เนาะอย่าอย่าประมาทดีกว่า อย่าประมาท ฉ่ำไปเลย แกเอ้ย สอนตุก เออฉ่ำ เป็นแล้วก็ฉ่ำ เออ เจ็ดแปดโลอะไรพอฝนมันลงแล้วมันก็ บ่จะถอยหน่อยหัวหน้า เออ นี่สำนันจะใส่ถุงเดียว เออ ครับ เดี๋ยวอุ้มก่อนเดี๋ยวจะไม่ ไม่รู้น้ำหนัก โอ้ย อ่ะสรุปแล้วลังแมวครับพี่น้อง อุ้มแล้ว อ่ะ โยงถึงพื้นแล้วครับรังนี้ก็มีตอดบ้างครับตอดที่มือ ตัวนี้เล็กใน ตัวที่มือสามแม่ไม่เป็นไรพอรับได้รังแมวครับพี่น้อง รังทั้งหมดแหละเหลือไปทั้งหมดเลย อยู่นานแล้ว นี่ครับรังไม่ได้ปาดเลยสักชิ้น เอาแต่หัวน้ำ ได้สัก แปดโลไม่ขาด ลงถึงพื้นแล้วครับ เราจะสาวเชือก หัวน้ำอย่างใหญ่ทุกคนใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นรอยล่างครับพี่น้อง นี่แหละขับขับแดงๆมันนู่นไปปลายนิ้วนู่น เหมือนหมดเลย อ่ะ ลงครับเอาแต่น้ำ อ่ะลง อ่ะลงมาแล้วครับพี่น้อง ว้าวเหมือนจะสิบโลเลยครับ เขาขวหนึ่งขวดครับเขาขอหนึ่งขวดอ่ะ เขาตีผึ่งเหมือนกัน เยอะชินนุ้ยครับ
ครับผม
เออปักธงชัยแล้วก็
ใช่
ลูกแกหรือเปล่านะ
ลูกลูกใช่ครับลูกครับ
อ่าสองคนเลยนี่
ใช่ลูกสองคนเลย
นี่ <laughs> ติดตาม
พามาหาไอดอล
กำลังฝึก
ฝึกตีพามาหาไอดอล
ไม่ธรรมดานะครับหัวหน้าเนี่ยอันนี้ก็ประมาณเจ็ดแปดอันนี้สองขวดไม่ขาด
ใช่
ก็ถ้าแบงก็จะเปื่อนมือไอ้ตรงนี้
ใช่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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ก็ดีแล้วครับ
ก็เลยให้เงินไปเลยเกสรก็
ใช่
ไม่เป็นไรนะมันติดดินอะ เลยมีใบไม้หน่อยหนึ่งไม่เป็นไร
พี่แล้วไป
ก็โดนมือครับโดนมือสองสามแม่นั่นแหละเป็นธรรมดาแต่สำหรับตะควรไม่เยอะเนี่ยลังเนี่ย จะโดนแบบเออน่วมเลยล่ะ อ่ะพอครับพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ปักธงชัยครับนุ้ย
ครับ
ครับ ลากันครับเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ